สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเสือบอลนอนกินกันด้วยนะครับ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา ต้องบอกเลยว่ามีบอลน่าสนใจกันหลายคู่พอสมควรเลย เสือคัดคู่ที่น่าดูมาเล่นสามคู่ครับ ไปดูกันดีกว่าครับสำหรับคู่แรกเตะช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยที่สนามมายอร์กาซอนโมอิกสเตเดียม มายอร์กาเปิดตัวเกมแรกพวกเขาทำได้ดีน่าประทับใจด้วยการเสมอกับเรอัลมาดริดหนึ่งต่อหนึ่งในบ้านนะครับ น่าจะกลับมาเล่นในรังด้วยความมั่นใจพอตัว เกมที่สองไปแพ้โอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง เก็บไปได้แค่แต้มเดียวในรอบสองนัดแรกของฤดูกาล ความพร้อมล่าสุดของมายอร์กาเจ้าบ้านยังไม่สามารถใช้งานชาบีลาเบสแข้งแดนหน้าที่มีปัญหาบาดเจ็บได้ นอกจากนี้ต้องรอเช็คความฟิตสองนักเตะใหม่อย่างโซอันโมจิก้าและมาเตอูโมเล่ว่าใครพร้อมเป็นตัวเลือกบ้าง นอกจากนั้นพร้อมลงสนามตามระบบ สี่สามสาม ครับนำมาโดยสามตัวรุกอย่างทาคุมะอาซาโนะเวดัสมูลิกี้และดานี่โรดริเกสมาในทางฝั่งของเซบีย่ากันบ้างนะครับ เกมแรกไปเสมอกับลาสพัสมัส สองสอง นัดที่สองเปิดบ้านก็แพ้ให้กับบียาเรอัลโดนคาลังไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เก็บไปแค่คะแนนเดียวตลอดสองแมตช์แรกเช่นกันเซบีย่าก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ มีเจ็บสองรายเป็นซูโซและโจนจอแดน นอกจากนั้นคาดว่าพร้อมลงสนามตามระบบ สี่สามสาม ครับผม แต่ถ้าดูผลบอลห้าเกมหลังสุดที่พบกันเซบีย่าสามารถเอาชนะไปได้สามครั้ง แพ้มายอร์ก้าหนึ่งครั้งและเสมอกันไปหนึ่งครั้งรวมทุกรายการนะครับ แต่จากฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมเกมนี้เสือขอส่งมายอร์ก้าเข้าประกวดครับ มองว่าเกมเนี่ยไม่จบเสมอแน่นอนครับ เพราะว่าทั้งสองทีมมีกันคนละแต้มเท่านั้น และฟอร์มของมายอร์ก้าดูดีกว่าครับ ประกอบกับสถิตินอกบ้านทีมเยือนอย่างเซบีย่าแผ่วเป็นทุนเดิม เก็บชัยได้เพียงสามตลอดสิบสองทริป เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และแพ้ไปขณะที่มายอร์ก้าพลาดท่าคาลังในลีกแค่สี่จากสิบแปดเกม คาดว่าในเก้าสิบนาทียิงประตูไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับคู่ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างไบรตันพบคอริทาวน์ตามเวลาตีหนึ่งสิบห้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ผลงานของไบรตันล่าสุดได้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้อย่างสวยงาม ตบแมนยูไป สองหนึ่ง เก็บสามแต้มสำเร็จ และยังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกชั่วคราวครับ ฟอร์มการเล่นจัดว่าดีมากครับ โดยห้านัดหลังสุดนี้ไม่แพ้ใคร แล้วก็ชนะไปแล้วห้าแมตช์ครับ มาดูฝั่งน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาลีกวันคอริทาวน์กันครับ เปิดเกมแรกของฤดูกาลก็สามารถเอาชนะทีมแบล็กพูลไปได้สองประตูต่อหนึ่ง สถิติห้านัดล่าสุดเก็บชัยไปได้สามนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดครับ ในรอบนี้เสือส่งไบรตันเข้าประกวด โดยอิงจากการพบกันห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะไบรตันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้สี่ สี่ในห้าเกมที่พบกันครับ ชั้นเชิงไบรตันถือว่าดีกว่ามากครับในเก้าสิบนาทียิงไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่นอน คู่ต่อไป ระหว่างบาร์เซโลนาพบราโยบาเยกาโนเตะเวลาตีสองสามสิบที่เอสตาดิโอเดบาเยกันครับราโยบาเยกาโนเริ่มต้นฤดูกาลได้ค่อนข้างน่าพึงพอใจ หลังยังไม่แพ้ใครตลอดสองเกมที่ผ่านมา นัดแรกสร้างเซอร์ไพรส์บุกไปชนะเรอัลโซเซดาส สองหนึ่ง และเกมล่าสุดบุกไปเสมอเกตาเฟ่ ศูนย์ศูนย์ อยู่อันดับที่ห้าของตาราง โดยราโยบาเยกาโนนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนจากสองเกมที่ผ่านมาเลย เกมต่อไปพวกเขาน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากนัดล่าสุดนะครับนำโดยออสการ์วาเลนตินและปาเตซิสเป็นมิดฟิลด์คู่กลางครับผม และวาง ซอเก้เดฟูโตสกับอาเดรียนเอ็มบาบ้าเป็นปีกทั้งสองข้าง ส่วนกองหน้ามีแลนดีเอนเตกาเป็นตัวจบสกอร์ครับ ส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาในยุคของฮันซี่ฟลิกนะครับคว้าชัยได้สองนัดติดต่อกัน เกมที่เล่นยากด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ เกมแรกบุกไปชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง ขณะที่เกมนัดล่าสุดเฉือนชนะแอตเลติกบิลเบา สองหนึ่ง เก็บไปหกแต้มและนำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ ถึงแม้บาร์เซโลนายังเต็มไปด้วยผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ไม่ว่าจะเป็นโรนันอาราโซ อันเดคิสเตนเซน เฟงกี้เดยอง และกาบี้ ยังไงก็ตามบรรดาตัวหลักคนอื่นๆ ยังพร้อมและไร้ปัญหานำมาโดยลามินยามาน ลาฟินยา เฟรันตอเรส และศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ การเจอกันของคู่นี้ ห้า นัดหลังของทั้งสองทีม บาร์เซโลนาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสอง ราโยบาเยกาโนชนะสองครั้ง สำหรับการเจอกันในบ้านของราโยบาเยกาโนนะครับพบว่าก็ยังมีความสูสีบาร์ซ่าชนะไปสองแพ้สองและเสมอหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเสือส่งบาร์เซโลนาเข้าประกวดครับในรอบนี้ คาดว่าน่าจะจบกันที่ สามหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาที แม้บาร์ซ่าจะมีตัวเจ็บเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีตัวหลักที่ใช้งานได้ดีอยู่ครับ พร้อมกับวัยรุ่นบาร์ซ่าไฟแรงที่พร้อมจะระเบิดฟอร์มการเล่นให้ตื่นตาตื่นใจให้ดูนะครับ ใครมีมุมมองแบบไหนชอบแบบไหนเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆไปนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้เสือบอลนอนกินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ